อยู่ในสังคมปัจจุบันทำยังไงจะให้จิตสงบไปดูที่สอนกับมิคชาละ บอกมิคชาละแก่ภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นันทิย่อมไม่เกิดถ้าโยมไม่ส่งจิตออกไปเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละโยมอยู่สงบผู้เจ้าบอกว่าแม้จะอยู่เกลื่อนกลนไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหามาตย์เดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้โยมอยู่ผู้เดียวได้ด้วยจิตของเราสำรวมจิตอยู่กับกายชื่อว่าอยู่ผู้เดียวแล้วละภวะตัณหาให้ได้ความอยากในการที่จิตจะไปแสวงหาอารมณ์โยมละนันทิคือความเพลินได้สำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้วอยู่ท่ามกลางหมู่ชนมากมายเนี่ยก็สงบได้ไม่เพลินละความเพลิน ง่ายๆการละความเพลินอย่าให้จิตไหลไปกับอารมณ์นั่นเองโยมกำลังคิดเรื่องอะไรนานๆเนี่ยรีบวางซะอย่าปรุงแต่งอารมณ์ใดไปนานใช่ไหม เพราะว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรเนี่ยนั่นคือวิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วโยมต้องรู้สัจจะความจริงตรงนี้และถ้าโยมตายไปในขณะนั้นโยมกำลังจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดีถ้าโยมคิดอกุศลโยมก็ไปอบายก่อนถ้าโยมคิดกุศลโยมก็ไปสุคติก่อนเห็นนะ เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพระองค์ตรัสว่า ถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นนะโยมคิดเรื่องอะไรนิดเดียววิญญาณไปตั้งแล้วนะนั่นน่ะเห็นนะ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีคือการปรากฏขึ้นของนามรูปและนั่นคือการปรากฏขึ้นแห่งภพสถานที่เกิดของจิตถ้าร่างกายโยมตายแตกทำลายถูกยิงปุ้งตายจิตโยมกำลังคิดเรื่องนี้นี่อัตภาพใหม่ของเราได้ตรงนี้ทันทีเลย นี่หลักการความจริงเป็นอย่างนี้ โยมทำบุญมาแทบตายนะทั้งชีวิตนะแต่ไม่เคยสำรวมจิตไม่เคยคุมจิตให้ละอกุศลจิตโยมชอบคิดอกุศลพอโยมไปคิดอกุศลปุ๊บนั่นคือวิญญาณไปเกาะตรงนั้นใช่ไหมเราตายปุ๊บได้ภพอันเป็นอบายก่อนพลาดเลยไหมอ่าต้องรักษาจิตด้วย เห็นนะนี่ถ้าเรารู้ความจริงตรงนี้ทุกคนจะมาระวังจิตตนเองคุมจิตตนเองให้ดีดังนั้นศาสดาจึงตรัสว่าถ้าอกุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเธอต้องทำยังไงเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนด่วนเลยเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบทำอะไรต้องรีบดับเหมือนกัน อกุศลเกิดขึ้นแล้ววิญญาณเรากำลังตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดใช่ไหมนี่ดังนั้นมีประโยชน์ไหมที่จะไปโกรธใครในโลกนี้ไม่มีโกรธตอไม้ก็ไม่ได้นะไปเดินสะดุดตอไม้แม่เดี๋ยวฟันตอไม้ให้ขาดเลยนั่นอกุศลเกิดอีกแล้วนะไอ้ตอไม้มันอยู่เฉยๆมันไม่รู้อะไรนะนะคนไปโกรธมันเองทุกคนต้องรักษาจิตของตนเองเข้าใจไหมอ่า